สวัสดีครับ ที่นี่ธงชัยเซอร์วิสครับ
สวยจัง
นู่นแหละรอไหมพี่รอไหม
รอไหมพี่ จัง อยากเห็นลีลาปลูกข้าวยังเลยพี่
นี่นะถ้าอย่างรักษาไม่ดีนะแล้วก็เกิดหายไปข้างนะจะต้องเปิดเพลงนี้เลยหากเราต้องจาก
อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไปก่อนเลยนะจะบอกไปก่อนเลยนะ อย่ามาทำให้ใจผมสั่น บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นให้รู้จัก
สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้แบบ สวัสดีกันรอบห้องส่งเลยนะครับเอาละครับและนี่คือรายการนานาน่าดู special อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พิเศษจริงๆเลยนะครับ
ตื่นตื่น
แหมบางคนอาจจะตกใจตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรามา บ้านใหม่นะฮะเป็น
บ้านชั่วคราว
เลยชั่วคราว
บ้านเก่าเรากำลังซ่อมอยู่
น้ำท่วม
ซ่อมได้
ฝนตกหนักซ่อมได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่ายังคงเป็นวาไรตี้คนรักเพลงอยู่
ใช่แล้วค่ะวันนี้นานาน่าดูของเรานะคะภูมิใจนำเสนอการเปิดอัลบั้มครั้งแรกของธงชัยเซอร์วิสกับพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตค่ะ พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตฮะ
เชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเจอกันไม่เจอไม่เจอ
พี่พี่เขาไม่ได้เล่น
ทางนี้ แหมเชิญครับพี่เบิร์ดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบิร์ดครับ
โอ้โห
แหมเราได้
มาก็วิ่งไปนู่นเลย
อ้าวแฟนๆคิดถึงพี่เบิร์ดหรือเปล่า
สวัสดีครับ
แหมต้องให้
แหมมา พี่ไม่
กระเด็นที่เอาทางนี้อีก
โอ้
มีโดน ปะปลายปะปลาย
รับเต็มเต็มรับเต็มเต็มคนที่บ้านอาจอิจฉาเราได้
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เบิร์ดนะครับที่ให้เกียรติกับนานาน่าดูมาพูดคุยกันที่นี่นะครับแล้วก็ร้องเพลงให้กับแฟนๆได้ดูด้วยถามพี่เบิร์ดก่อนนิดนึงเห็นแฟนๆแล้วคิดว่าแฟนๆที่เนี่ยซ่อมง่ายหรือว่าซ่อมยากครับพี่เบิร์ด
โอ้ ถ้าเสียงอย่างนี้แสดงว่าซ่อมง่าย
ซ่อมง่าย
ง่าย
แต่ว่าอย่างแรกนะที่พี่เบิร์ตมานานาถ้าดูเนี่ยขอร้องนะพี่ไหว้และช่วยซ่อมหน่อยนะฮะช่วยซ่อมตาคนนี้ให้อ้อมหน่อยนะฮะ
สบายแล้ว นี่นี่นี่
อ๋อ
พวกเดียวกันพวกเดียวกันของเราซ่อมไม่ได้อะไรหายาก
ซ่อมได้หาอะไรเจอแล้ว
อะไรพี่
ซ่อมระบบทางเดินหายใจเนี่ย
อะไรมีเปลี่ยนไหมฮะ
อุดตัน อุดตันแหวไม่ได้ช่วงนี้น้ำท่วมพี่นะฮะแย่เลยนะ
คอมเพรสเซอร์แอร์อยู่นี่
งั้นเรามาถามกันนิดนึงนะคะว่าอัลบั้มธงชัยเซอร์วิสเนี่ยพี่เบิร์ตจะให้อะไรกับแฟนๆกันบ้างคะ
ครับผม
ให้ service ให้ service เลยใครป่วยใครไข้ใครเจ็บทางใจใครใจร้าวต้องออกใจใครใจ รั่วก็บุ ซ่อมได้หมดทุกอย่าง
ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจหัวใจนะฮะ
หัวใจเท่านั้น
อารมณ์
อารมณ์แล้วถ้ากลับกันพี่เบิร์ตให้แฟนๆเนี่ยมาสวิตพี่เบิร์ตบ้างพี่เบิร์ตอยากจะให้แฟนๆพี่เบิร์ตเนี่ยมาสวิตมาทำอะไรให้กับพี่เบิร์ตครับ
อารมณ์
เขารู้ หนึ่งสองสาม
มาทำอะไร
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห น่า
โอ้โห
มีสัญญาณให้หยุดด้วย นะ
leader leader เรา
เขาเขาไม่ต้องใช้เครื่องมือเขาใช้เสียงซ่อม
อ่า อืม
อืมนี่เขาเรียกว่าเป็นการซ่อมทางเสียงนะคะ
เดี๋ยวเราจะกลับมาไปหาสองคนน้องปิ่นและคุณเท่งหลังโฆษณาเราจะไปพาตัวเข้ามา
ได้สร้อย
ได้ ได้สร้อยเลย
ใส่ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
คือวันไหนอยากตายต้องใส่แล้วมันครับ
ตอนเป็นนี่เป็นปู่อยู่เปล่าอ่ะนั่นแน่
เนี่ย
บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นให้รู้จัก บอกว่าอย่าน่ารักก็บอก
กลับสู่นานาน่าดู Special ในค่ำคืนนี้นะครับกับธงชัยสวิสพี่เบิร์ดธงชัยเมตตาอยู่กับเรานะครับช่วงต้นเราก็พูดถึงการทำงานเพลงในชุดนี้นะครับมีอยู่เพลงหนึ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นตัวพี่เบิร์ดมากเลยอย่านะบอกแล้วว่าอย่าน่ารัก
อืมเป็นงานเตือนไว้ก่อนว่าอย่าพยายามทำน่ารักใส่ผม
นี่ถ้าทำน่ารักใส่แล้วเป็นไงพี่
นี่
เดี๋ยวไม่รอด
นี
นี่ทำ
่
ผมนะ
ไมพี่
โอ้โห
ผมไม่รอดเขาเพราะฟังแล้วมันสนุกสนุกเป็น เป็นกันเองสนิทสนิทดีอ่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นพี่เบิร์ดทำอะไรที่มันสบายๆอย่างนี้มานานเหมือนกันนะ
สบายมานานแล้ว
อืมเนี่ยนอนคุยได้ไหม
เออได้ได้เออพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ด
โอ้ยสบายไปนิดนะ พอดีเดี๋ยวตีสามก็จะเสร็จ
คอยดึงดึงไว้นะเนี่ยนะ
เขาเขา
พี่สองคนนี่แย่แล้ว
เขา
เมื่อกี้พูดถึงสองคนนะครับว่าที่ได้ร่วมงานด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเขาเขาได้ร่วมงานในมิวสิกวิดีโอเพลงเพลงนี้ที่บอกว่าอย่า
ค่ะ
น่ารัก
น่ารัก
ครับสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลครับ
พี่พี่พี่ครับอย่าเข่าสิฮะอันนี้ครับ
โอเค
เออ
ฮัลโหล
อันนี้ นี่นี่
ครับอืมโอเคโอเค ฮัลโหลครับครับที่นี่ธงชัยเซอร์วิสครับมีอะไรช่วยครับ
ค่ะ คือที่ร้านพนักงานเขาลาพักร้อนกลับต่างจังหวัดอะค่ะ ก็เลยต้องการหาคนแทนนะคะ
แล้วเมื่อไหร่ครับ
พรุ่งนี้เลยค่ะ ชื่อร้านอาหารน่ารักนะคะ อยู่ถนนปรารถนา
ไปชื่อร้านอาหารน่ารักอยู่แถวนี้นี่หว่า
ตกลงว่าพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
เอ่อครับครับครับเดี๋ยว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 นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เออ เออคุณน่ารักหรือเปล่าครับ
ฮะ อะไรนะ
<laughs> เปล่าครับเปล่าครับแล้วพรุ่งนี้เจอกันครับครับครับสวัสดีครับ เฮ้ยแท่ง พรุ่งนี้เราจะไปร้านหัวมุมแล้วเนี่ยเล่งเคยเห็นเจ้าของร้านใช่ไหมเขาน่ารักไหมวะ
ไม่น่ารักหรอกพี่ ถ้าผู้หญิงน่ารักแถวนี้มีนะไม่เคยคลาดสายตาคนอย่างพี่
ถ้าน่ารักข้าก็แย่เว้ย
ทำไมอ่ะ
โรคเก่าข้าจะกำเริบขึ้นมาเลยเท่ง
โรคอะไรของพี่อ่ะ
ก็วิญญาณคุณปู่เข้าสิงข้าเลย ยังจำไม่ได้เหรอ ถ้าวิญญาณคุณปู่เข้าสิงข้าเมื่อไหร่แล้วข้าไปทำจิ๊กโก๋ไป เจ้าชู้ยักษ์ใส่เขาแย่นะเว้ยเท่งร้านก็เพิ่งเปิดใหม่ๆอะ
เออน่ะพี่ไอ้ทำเจ้าชู้ดีจะได้มีลูกมีเมีย กังวลทำไมอะฮะ หายแล้วล่ะไม่เป็นหรอก
เฮ้ยเท่ง
เออ
มึงไปหาลูกผู้หญิงน่ารักน่ารักมาให้ข้าดูดิป่ะ
ลูกผู้หญิง
อ้าว
แม่
อีกมีไหม
โอ้โหถามพี่ก็เจอต่อเลย พร้อมไหมพี่
พร้อม สวัสดีครับ อย่านะครับ
แม่พี่เบิร์ดครับเมื่อกี้เราเห็นลีลาท่าทางแบบสนุกสนานมากเลย
เอาเป็นว่าเราคงจะต้องให้พบกับ พบกับใครล่ะพี่
พบกับ
กับใคร
คุณเท่งแล้วก็คุณปิ่นครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เท่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เท่งนี่นะคะ
แหมเชิญนั่งได้เลยครับ
โอ้โห
สวยจัง
รู้ละรอไหมพี่รอไหม
หล่อไหมพี่
รอจัง
แหมถามหมดเลย
เนี่ยตื่นเต้นตาเลยตอนนี้ดูข้างในใจเนี่ยตื่นเต้น
ในใจ
ตื่นเต้นครับได้มาอยู่กับคนที่เรารักเราชอบเออพี่แต่ผมไม่มีเมียนะเสร็จผมแน่
ไอ้ยุ่งกับน้องกับนุ่งเขาคนนี้ไม่ได้พี่หวงนะ
เอ อเว้ย ไม่ได้เฮ้ยไม่ใช่เขาหมายถึงคน
เอ้ยไม่ได้ คุณ นู่น
อ๋อ
เอา
แหมเดี๋ยวถามน้องปิ่นก่อนวันนี้เนี่ยมาเจอพี่เบิร์ดเอากล้องมาป่ะจ๊ะ
ตายแล้ว
เอากล้องมาด้วยป่ะจ๊ะ
ไม่ได้เอามาค่ะวันที่ถ่ายมิวสิกถ่ายไปแล้ว
วันนั้นวันนั้นปิ่นถ่ายกับพี่เบิร์ดไปกี่ม้วนคะวันนั้น
ม้วนเดียว
ม้วนเดียว
พอไหมคะม้วนเดียว
ไม่พอ
คือวันที่ถ่ายมิวสิกวิดีโอกับพี่เบิร์ดและน้องปิ่นแกพกกล้องส่วนตัวไปเลยครับเพราะว่าวันนี้เจอพี่เบิร์ดขอถ่ายแล้วหมดไปหนึ่งม้วน
จริงๆแล้วปิ่นเนี่ยชอบพี่เบิร์ดมานานนานแล้วใช่ไหมคะ
ชอบมานานมากแล้วค่ะตั้งแต่สมัยฟุกบุมแรง
ชอบนาน ที่ได้เคยบอกพี่เบิร์ดไหมว่าตัวเองเนี่ยชอบพี่เบิร์ดขนาดไหน
ก็บอกอยู่สม่ำเสมอค่ะชมกันทั้งวัน
บอกสม่ำเสมอบอกว่าไงคะ
พี่เบิร์ดแบบน่ารักมากกว่าที่คิดเข้าไปอีก
แล้วแล้วชอบตอนไหนคะชอบตอนปู่หรือชอบตอนหลานคะ
มันปู่อะสิ
ไม่กล้าบอก
ไม่กล้าบอกไง
ไม่กล้าบอกเพราะเพราะตอนที่ปู่ยังไม่เข้าสิงเนี่ยคือในมิวสิกพี่เบิร์ดเขาเป็นคนที่กลัวผู้หญิงมาก
เออ
พอปู่เข้าปั๊บเนี่ยเขาโอ้โห
ไหนพี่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 เดี๋ยวทำปู่
มา
ไม่ไม่
เข้าให้ดูหน่อยดิพี่ทำปู่เข้าให้ดูหน่อย
ปูปู
แต่พี่เท่งปู่เข้าด้วยอ่ะปิ่นจำ
ปู่
เออใช่
ได้อ่ะ
ก็มีที่จับก็จับมือพี่ใช่ไหมจับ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 ก็จับมือพี่จับก็จับเอง
อ่า เออ อ่า
เราจำมือได้
ร้ายที่สุด
ของเราครับของเราปู่เข้าตลอดไม่ได้ออกหรอกครับ
พี่วันหลังก็พักบ้างพักบ้าง อยากเห็นลีลาปู่เข้ายังไงพี่
เออปูเข้า
เอาสมมติทางนี้ทางนี้ปู่ยังไงเห็นนี้ปู่ไม่เข้าหรอกเห็นทางนู้นดีกว่า
ปู ปูเข้า
ว้า เดี๋ยวก่อน เจ้าตัวบอกเองเลยปู่เข้าไม่หนี ไม่หนีนะไม่หนี
หนีไม่
ยังไงก็ไม่หนี
เฮ้ยทำไมปู่เข้าเหมือนกัน
ปูมาบ่อย
อันนี้แม่
สองสอง
รายการนี้นะคะคืนนี้มีแต่ปู่ฮะ
นาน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 นั่งหัวงูแม่
เข้ากันหมด
อันนี้ลักษณะพี่ไก่ไม่ใช่ปู่เข้าแล้วครับสวดสางแล้วครับ
อะไรเข้าครับ
แรงให้แรง
แหม ไม่ได้ดูดีเลยนะพี่เท่งนะแหม
มาทีนี้มาเรื่องของพี่เท่งบ้างนะ
แล้วพี่เท่งเอง
พี่เท่งเขาบอกว่าเอ่อครั้งบอกว่าครั้งแรกที่ได้รู้ว่ามาร่วมงานพี่เบิร์ดเนี่ยทำไมถึงไม่เชื่อ
เออ
ทำไมถึงไม่เชื่อ
ไม่เชื่อผู้จัดการโทรบอกเล่นมิวสิกของพี่เบิร์ดของเบิร์ดแล้วก็ ปีเบิร์ดหรือเปล่า
มีเบิร์ดหรือเปล่า
ปีเบิร์ดหรือเปล่าว่า พี่เบิร์ดเขาจะมาอะไรแบบเอาตลกไปเล่นมิวสิกด้วยอะไรเงี้ยเราไม่คือว่ามั่นใจว่าเป็นปีเบิร์ด
อ่า
เขานัดโมงเช้าเราไปถึงโมงเช้าแล้วก็นอนบนรถ
ครับ
แล้วตื่นขึ้นมาก็ก็ยังเข้าใจว่าเป็นปีเบิร์ดก็งวงเงียเดินมาล้างหน้า มองเห็นเอ้าพี่เบิร์ดเฮ้ยพี่เบิร์ดอะไรเงี้ย
ไม่พี่เบิร์ดเขาเปลี่ยนหน้า
พี่เบิร์ดเฮ้ย
พี่เบิร์ด
เออแล้วเราก็พี่เบิร์ดเขา
น่าน่ารักมาก
เราก็พยายามเดินเลี่ยงๆนี่นะพี่เบิร์ดเขาเรียกกินข้าวเท่งมากินข้าวก่อนแล้วก็ คบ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 
ทำไมอะพี่ยังไม่แปรงฟัน
ยังไม่แปรงฟันเพิ่งตื่นนอน ก็ไปล้างหน้าล้างตานะจ๊ะคิดเฮ้ยอะไรวะมิวสิกกับเบิร์ดธงชัยเหรอเนี่ย
เออ
งานนี้เราต้องแบบตั้งใจเล่นให้มากๆต้องทำให้ดีที่สุด
นี่ เห็นบอกว่าเจอครั้งแรกนี่
เออ
ขอเลย ขอรองเท้าเลยจริงหรือเปล่า
คู่ไหนพี่คู่ไหนพี่
จริงหรือเปล่าพี่
ไม่
คู่นี้ป่ะ
ทีแรกเราเราก็แกล้งถามว่าเอ้พี่ใส่รองเท้าเบอร์อะไรอ่ะ
อ่า อ่า
พ่อเบอร์สี่สิบเอ็ดบอกแม่ผมเป๊ะพอดีเลย
เบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันแล้วเราก็บอกว่าอยากได้สักชิ้นหนึ่งเป็นอ่าที่ระลึกจากพี่เบิร์ดใช่ไหมเราก็ขอรองเท้า
นะ นี่เป็นที่ระลึก
แต่ปรากฏว่า
ขอ ขอของต่ำได้ของสูงครับ
ได้เลยครับ
ได้หัว
ได้สร้อยฮะ
ได้สร้อยเลยได้ไปแล้วใช่ไหมพี่
ก็ อยู่ไหน
ได้ไปแล้วใส่ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
คือวันไหนอยากตายต้องใส่แล้วมันครับ
ใจวันนี้อยากตายโธ่ พอได้ร่วมงานแล้วนะทั้งพี่เท่งทั้งปิ่นเลยนะคะรู้สึกยังไงกับพี่เบิร์ต
แบบกันเองมากเรียกเขากินข้าวนั่งคุยหยอกล้อกันอะไรกันอย่างนี้เราถึงอืมความคิดเราที่ตั้งใจ
เราเลยเราเลยเป็นกลุ่มเป็นก้อนกับเขาไปด้วย
เป็นกลุ่ม
เป็นกองกองไป
เป็น
เป็นกอง
กับเขา
กองกองไป
กองกับเขาไปด้วยนะครับ
ตอนนี้คือภาพโพสที่คนภายนอกอาจจะมองอย่างนั้นนะแล้วปิ่นนะคะตอนที่ยังไม่รู้จักสัมผัสกับพี่เบิร์ตรู้สึกยังไง
ก็ก็คิด คิดว่าเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ่ะฮะ
จริงๆแบบคิดว่าต้องน่ารักเป็นกันเองอยู่แล้วแต่พอได้สัมผัสนี่แบบ
เออโทษนะฮะพี่เยอะเยอะไปครับเยอะไปเยอะไป เยอะไปเยอะไป
จำได้
ได้ แหม
แต่พอแบบได้ทำงานด้วยแล้วยิ่งมากมากกว่าที่คิดเอาไว้แต่ในทางเดียวกันแถมได้ทานข้าวกับพี่เบิร์ดด้วย
อุ้ย
ในกองถ่ายนะ
จริงหรือเปล่าในกองถ่าย
ในกอง
ในกองถ่าย
ไม่วงเล็บให้ให้มันดูดีไว้ก่อนฮะได้ทานข้าวกับพี่เบิร์ด
ถ่าย
ทานข้าวกล่องร่วมกัน
ด้วย
ใช่แล้ว
นี่กล่องเดียวกันนะเปล่า
กล่องเดียวกันหรือเปล่า
กับข้าวเดียวกันข้าวคนละชาม
กับข้าว ค่ะแต่พี่เบิร์ดตักหมูให้ชิ้นหนึ่ง
จำ จำจริงจังและชิ้นนั้นหนูยังเก็บถึงทุกวันนี้
เอาไว้ในกระพุ้งแก้ม
ควักออกมามา
อันนี้คุณปิ่นทานข้าวพี่เบิร์ดแล้วครับจำได้โอ้ผมไม่ยิ่งกว่าคุณปิ่นอีก
อ่าคุณเท่งล่ะ เป็นยังไง
ผมมาผัดเสื้อผ้าในห้องเดียวกันเลยครับ
แต่เขาบอกว่ามีฉากหนึ่ง
ผู้กำกับบอกปิ่นว่า จะให้พี่เบิร์ดหอมแก้ม ปกติแล้วนะคุณผู้ชมคะปกติผู้หญิงที่เรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะมองว่าไม่ได้หรอกค่ะอย่าให้สัมผัสแก้มเลยนะคะเดี๋ยวคุณแม่ว่าแต่เที่ยวนี้ของน้องปิ่นของเราฮะตอบว่าไงฮะ
ปิ่นก็เรียบร้อยค่ะแต่ว่า
เราทราบปิ่นเรียบร้อยแต่
หลายๆเทคก็ได้
เรียบร้อยกันแต่ว่าเพื่อเพื่อพี่เพื่อพี่เขา
หลายๆเทคก็ได้แต่อันหนึ่งที่มีหลายๆเทคนะฮะเพราะว่าแต่ละเทคนั้นเล่นไม่เหมือนกันทุกทีเลยคือฉากที่คุณเท่งเข้าฉากกับพี่เบิร์ดที่ต้องมีอุปกรณ์อะไรต่างๆนานาพี่เบิร์ดก็หาอุปกรณ์เองด้วยเหมือนกันแล้วก็ไม่ซ้ำกันเลยเป็นไงครับที่ฉากนี้
ก็ไม่รู้สิพี่พี่รู้สึกสนุกพี่รู้สึกสนุกกับเขาเหมือนสนิทกันมานานเพราะว่าเขาเป็นคนอารมณ์ดีนะ
ครับ
แต่มาเราเจอเราเจอคุยกับใครแล้วคุยแต่เรื่องงานตลอดอะเรามาเจอคนนี้ในกองถ่ายเรารู้สึกไม่ไม่ต้องไม่ต้องแบกหามอะไรกันเลยอะเขาก็บอกให้หยิบโทรศัพท์เครื่องนี้หยิบผิดเขาก็เขาหยิบ เนี่ยต่อไปตลอดต่อมุกกันไปเรื่อยเลย
นั่นนั่นคือสดเลยทั้งหมดเลยใช่ไหม
เป็นเป็นเป็นอารมณ์อารมณ์อารมณ์ร่วมกัน
มันเป็นอารมณ์มากกว่าการมันไม่ใช่การแสดงนะมันเป็นอารมณ์มากกว่าความสบายใจและบังเอิญเขาเหมือนเหมือนกล้องเป็นบุคคลที่สามที่ถ่ายเก็บมาฝาก
เราไปดูภาพกันนะครับว่าแหมแต่ละฉากแต่ละเทคไม่เหมือนกันเลยเป็นอย่างไรบ้างเชิญชมครับ
ครูครับเปิดร้านแล้วครับช่วยเบิร์ดด้วยครับขอให้เบิร์ดรวยๆคนเข้าร้านเยอะๆขอให้รวยรวยคนเข้าร้านเยอะๆคนรักคนเข้าร้านคนรักรวยๆสาธุซ่อมได้ เพราะว่าวันที่หกนะเปิดร้านนะขอให้รวยๆนะขอให้เป็นไรสวยคืออะรวยรวยลิกลิกรวยรวยลิกลิกนะสาธุรวยรวยอ่ะวันที่หกอ่ะขอให้รวยรวยต้องไปเลยอ่ะถึงเดือนธันวาคมก็ร้านนะขายไม่หยุดเลยสาธุอ่ะ
นานาปุ๊บบางที
รวยรวยลิกลิกสาธุ
นานาปู่นาอ่ะ
น่าน่านะพอละ
รวยรวยรวยอ่ะ
นะ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
พี่ครับพี่ครับอันนี้ฮะ
ขอโทษโทษโทษ ฮัลโหลครับ
อันนี้ครับอันนี้ฮะ ถ้าอันนี้ดังอันนี้ก็แผกลิงก์แล้วครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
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 นี่คือเบื้องหลังของการทำงานมิวสิกวิดีโอ บอกว่าอย่าน่ารักนะคะ
จ้ะ
กับซ่อมได้
ครับ
เป็นไงคะเราได้เห็นแล้วเราก็ได้ให้ทั้งปิ่นทั้งพี่เท่งพูดถึงพี่เบิร์ดใช่ไหมคะตอนนี้คงจะต้องให้พี่เบิร์ดพูดถึงทั้งสองคนนี้บ้างนะคะ
อ่ะเริ่มที่ใครก่อนดีครับพี่
คือกับสมพลเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ทำคนนี้คนนี้คนนี้ทำแหม
อ๋อ คือตอนแรกตอนแรกเออ พี่ <coughs> จะเป็นคนมีความสุขมากเมื่อรู้ว่าใครเขาใครใครเขารู้สึกดีกับเราอะ บอกว่าพอเขาถามว่าแล้วเขาจะยอมเล่นด้วยเหรอ พี่ถามเขาไปปรากฏทีมงานบอกว่าน้องปิ่นบอกว่าเป็นลมสามตลบ
สามตลบ
โดนเนี่ยผู้กำกับเขาไล่ฟังนะปิ่นเป็นลมสามตลบเท่านั้นน่ะเท่านั้นนะพี่เลยเลยอยากเจอแล้ววันที่เรารู้ว่าพรุ่งนี้เขาจะมาเนี่ยวันที่เราถ่ายก่อน วันแรกที่เขามาเนี่ยพี่กับพี่เล็กก็เดินผ่านพี่เหล่ดูแล้วแกกำลังแต่งแกกำลังทาลิปสติกอยู่ ยังมองเงี้ยแกเดินพี่พี่เดินแล้วแกมองอย่างเงี้ยมองเลย
แอบบอก
แต่แล้วแกสวัสดี เข้าไปพอเข้าไปคุยด้วยแบบเป็นไงรู้เรื่องไหมลูกตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่หนูยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะว่าหนูทำอะไรอยู่
ยังงงงอยู่
คนที่ตั้งใจทำงานน่ารักคนที่มีศรัทธาต่อกันเนี่ยเมื่อเรามาร่วมงานด้วยกันแล้วเราก็มีเจ้านายคนเดียวกันก็คือคนดูเราผนึกกำลังกันแล้วเราจะทำกันอย่างมีความสุข
งงงอยู่
เลย แล้วไอ้ความที่เขาที่ได้ยินเขาว่าเขาชอบพี่มาตลอดเนี่ยจนกระทั่ง <coughs> การทำงานครั้งเนี้ย มันขำจนกระทั่งชักไม่แน่ใจแล้วว่าเขาจะชอบหรือเปล่า ก็เลยถามเขาว่าปิ่นทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไม่เคยตลกขนาดนี้เลยนะแต่มาอัลบั้มนี้พี่มีความสุขมาก ปิ่นยังชอบอยู่ป่ะ
อืม
บอกชอบใครยังไงก็ชอบ
ครับแล้วส่วนของคุณเท่งนะครับพี่
พี่พี่เท่งบ้างอะ
เท่งนี่เดินเจอคือที่บ้านชอบเขาอยู่แล้วด้วย
ครับ
พี่สาวที่ชอบเท่งมาก เออชอบอาการเพราะแล้วแล้วเราจะถึงกันเวลาเราเราใส่มุกกันอะไรแบบนี้ เออช่วยช่วยกันคิดช่วยกันคิดต่างๆดีเอามาทำงานเขาแล้วน่ารักแล้วมีน้ำใจก็ ตอนนี้กินอาหารเป็นเออเป็นกล้วยเป็นอะไรซะส่วนมากเออ
เป็นกล้วยเป็นกล้วยเอากล้วยมาฝาก
พกมายังกับไปไปให้กระต่ายนะเช้าก็มาจะเอามาให้เป็นหวีเลย
แล้วร่วมงานกันอยู่กี่วันครับถ่ายถ่ายเรื่องนี้
แต่เท่งสองวัน
กับปิ่นหนึ่งวัน สอง
สองวัน
สองวันเหมือนกัน
แหมถ้าเป็นปิ่นนะวันนั้นแกล้งป่วยหรือเปล่าถ่ายครึ่งวันแรกแล้วป่วยจะได้ดึงไปอีกวัน
อืมดึงไปเป็นเดือนเลยอ่ะเหมือนละครอ่ะถ่าย
แต่สนุก
เอ็ม วี เหมือนละครนะครับ
แต่ ของผมนี่ทั้งอัลบั้มเลยฮะมิวสิกอะ
น่า
ปิ่นด้วย
สัญญากันแล้ว
แม่ปิ่นด้วย
ปิ่นด้วย
ในกองถ่ายที่คุยตลอดเวลาก็บอกว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นเพลงเศร้า ปิ่นร้องไห้ได้ครับ
นี่นี่นี่
ออกตัวก่อนเลย
นี่
ปิ่นร้องแล้วหยุดแล้วร้องอีกแล้วหยุดแล้วร้องอีกได้ด้วย
เออนี่ได้นี่
เป็น
วันนี้ก็บอกผมตลกผมก็ร้องไห้ได้
อ่า
แต่เขาออกตัวกันใหญ่เลยนะก็คงเป็นความประทับใจที่เกิดขึ้นระหว่างคนสามคนนะคะระหว่างคนที่เคยชื่นชอบกันมาก่อนแล้วก็ได้มาพบกันนะคะระหว่างปิ่นพี่เท่งแล้วก็พี่เบิร์ดค่ะ
ครับ เราก็มีของมามอบขอมอบให้กับคุณปิ่นก่อนนะครับในฐานะที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ให้กับพี่เบิร์ดครับของชิ้นนี้เรารู้ว่าคุณปิ่นอยากได้มากวันที่เราได้บอกไปว่าวันแรกเนี่ยนะฮะถ่าย เอ็ม วี ก็เอากล้องไปวันนี้เราก็เลยมีภาพถ่ายระหว่างน้องปิ่นและพี่เบิร์ดมามอบให้ เดี๋ยว ต้องให้พี่เบิร์ดเซ็นให้กับน้องปิ่นด้วยนะครับพี่เบิร์ดเซ็นให้กับน้องปิ่นเลยครับ
เซ็นตัวหัวใจเลย
นี่ พี่มันไม่เฉียดหัวใจอะดิพี่ เอ๊ะตอนเซ็นนี่เป็นปู่อยู่เปล่าอะ
เออ
แต่
เนี่ย
พี่อ่ะพี่เดี๋ยวเพื่อนต้องนอนไม่หลับ
ต้องอ่านหรือเปล่า
นิดนึงครับพี่เบิร์ดครับนิดนึงครับ
อาหารอยากรู้กันใหญ่เลย
อ๋อก็ปิ่นจ๋า
เดี๋ยวมีปิ่นจาด้วย
ยินดีเหลือเกินที่ได้รู้จัก ขอให้มีความสุขมากๆเมื่อ นึกถึงภาพนี้ ที่เบิร์ดธงชัยไม่อยากเป็นปู่อีก
โอเค
โอ้โห
อ่าไว้ตรงนี้ก่อนนะครับวางไว้
ระวังบาปด้วยระวังบาป
มีนะคะเรามีของมาให้กับทั้งปิ่นเราจะไม่มีให้พี่เท่งก็ใช่ที่ฮะของเราก็แจ๋ว
ตรงนี้
พี่เท่งหลับตาสิคะ
นะ
หลับตาสิคะ
หลับตาสิที่รัก
หลับตาสิคะ เดี๋ยวก่อนนะฮะพลิกดูก่อนดิพลิกไม่ดีเดี๋ยวโดนหน้าตัวเองแล้วซวยฮะ อ๋อสิ่งนี้นี่เองที่พี่อยากได้ใช่ไหมนั่น
รองเท้า
เซ็นเซ็นเซ็น
ใช่คู่นี้หรือเปล่าพี่
เซ็น
คู่ไหนก็ได้ครับ
เซ็นพี่เซ็น
เซ็นเซ็นตรงไหนฮะเนี่ย
เซ็นเซ็น
อังกฤษเยอะแยะเปิดมาหลับตาสิที่รักนี่รองเท้าของฉัน ให้เธอไปขอยืมให้เธอใช้เดินได้
รองเท้า
ขอบใจพี่ที่รัก
นี่
ที่เห็นเพ่งคงนอนหลับฝัน
จะนอนทุกวันนุ้น
รองเท้า
ตลอดไป
ตลอดไป นี่นะถ้าอย่างอ่ารักษาไม่ดีนะแล้วก็เกิดหายไปข้างนะจะ
ครับ
เออ
ต้องเปิดเพลงนี้เลย
เฮ้ย
หากเราต้องจากกัน
โอ้โห นี่ แล้วพอหาเจอก็ต้องเปิดบูมแมลง
อะไรนะ
พอหาเจอก็เปิดบูมแมลงนะ
ใช่
แล้วมันก็จะกลับมา
เออ เอ้ยจริงๆเล่นเพลงพริกขี้หนูก็ได้นะ
ได้
เผ็ดดีเผ็ดดีนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณปิ่นและคุณเท่งมากนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวครับ ไม่มีเซ็นเหรอฮะ
มีเอามา
เอาใจจริงป่ะพี่
อ่า
เออเซ็นหน่อยพี่
อ่าเซ็นหน่อย
รองเท้าเดิมยี่ห้ออะไรไม่ทราบแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นยี่ห้อธงชัยไปแล้วนะฮะ ข้างนี้ด้วยพี่ข้างนี้ด้วยพี่จะได้จะได้เท่าเท่ากัน
เบิร์ด
ไหนเวลาของเท่งอะมีแค่นี้เลยนี่
ตอนนี้ก็พอ
ของเท่งอ่ะแนบกับตัวนะ
ใจผมมากะให้เซ็นทั่วเลยเนี่ย
จะใส่ยังไงล่ะพี่
พี่ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมัน จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วพี่เบิร์ดเองจะพอแง้มๆได้ไหมครับว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆอีกในเรื่องราวของมิวสิกวิดีโอ
ใช่ตัวต่อไปนางเอกก็ต้องมีนางเอกก็ต้องมีพี่
ใช่นางเอกมี
เพื่อนหนูมีสิทธิ์ไหมคะ
เออ
เพื่อนหนูร้องไห้ได้
ร้องให้ได้แต่ก็
พี่เท่งก็ร้องไห้ได้
ก็ผมคิวว่างตลอดเลยนะครับปีนี้
ปิ่นก็ไม่บอกทีมงานว่าเพลงเร็วก็เล่นไปแล้วเพลงช้าก็เล่นได้ทีมงานก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดสโลว์ให้
ครับ ได้เล่นเลยได้เล่นเลย
มีจะมีเอ่อปิ่นกับเท่งก็พักก่อน อาจจะกลับมาใหม่
พักนานไหมครับ
พักสักครู่
ได้เจอกันแน่นอนได้เจอกันใหม่แต่ว่า ผู้มีน้อยคนหนึ่งที่เขา เขาก็มีความรู้สึกที่ดีให้พี่เบิร์ดเหมือนกับปิ่นเหมือนกับเท่งจะบอกเลยแล้วเนี่ย
นั่นก็คือไก่กับอ้อมนะครับเขาจะเล่นตัวต่อไปนะครับ
พรุ่งนี้ฮะเรานัดถ่ายกันฮะ
เราเราเป็นคนแบบเตรียมกล้องแต่งหน้าเราทำเองหมด
ทุกอย่างเราลงทุนเองฮะ
แม่ แม่จริงๆแล้วจริงๆแล้วเป็นใครครับพี่เบิร์ตแง้มได้ครับแง้มได้แง้ม
แง้มได้ใช่ไหม
แง้มแต่ชื่อเล่นนามสกุลไม่ต้องบอกชื่อจริงไม่ต้องบอก
อ่า
ชื่อ แอนแอนแอน
อ่า
มาลา
แง้มได้ละ
บอกยังพี่
บอกไปแล้ว
เขาบอกไปแล้วเลยฮะ
ชื่อแอนแอนแอนมีทั้งสามคนเลยนะในวงการแอนก็มีแอนก็มีแอนก็มี
เจ๊แอนเจ๊แอนสังเกตง่ายเธอจะเดินอย่างนี้เจ๊แอน เจ๊แอนเจ๊แอน
แอนก็มีแอนก็มี
นี่ ก็มีอ่ะ
ติดตามให้ดีนะคะว่ามิวสิกวิดีโอเรื่องใหม่ของพี่เบิร์ดนางเอกคนนั้นจะเป็นใคร
ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมานะครับกับช่วงต่อไปยังมีอะไรพิเศษอีกมากมายเลยช่วงนี้นะครับขอบคุณแขกรับเชิญเราอีกครั้งหนึ่งคุณปิ่นและคุณเท่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บอกไว้ก่อนรู้กัน
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับพี่เบิร์ดจะกลับมาร้องเพลงให้เราฟังครับสักครู่เดียวโอ้โห
อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะจะบอกไว้ก่อนเลยนะ อย่ามาทำให้ใจผมสั่น
ค่ะเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นะคะก่อนที่จะไปโฆษณาเราได้บอกไปแล้วนะคะว่า เราจะมีตัวอย่างของมิวสิกวิดีโอเพลงก็เลิกกันแล้วนะมาให้ชมกันที่นี่แต่ก่อนจะไปชมกันขอถามพี่เบิร์ดนิดนึงนะคะในเนื้อเพลงเขาบอกไว้ว่า คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองเนี่ยอย่างถ้าเป็นพี่เบิร์ดอกหักพี่เบิร์ดมีวิธีดูแลยังไงคะพี่เบิร์ดแนะนำหน่อยเผื่อน้องๆก็จะไปซ่อมตัวเขาเอง
อืมเอ่อ
ซ่อมได้
อันนี้มันเป็นเรื่องลึกเกินอย่างนะ
อ่า
ครับ
มันซึ้งนะ
มันซึ้งอะซึ้งได้พี่
มันลึกเพราะว่า <coughs> ถ้า เอาเป็นว่าเกิดมาในโลกนี้รักใครก็รักเถอะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่รักเราก็เอากลับมา เรายังมีคนที่จะเดินเข้ามาในชีวิตเราอีกเยอะทำใจให้แข็งให้เข้มแข็งไว้
วิธีการดูแลดูแลความรักของตัวเองได้ดีเยี่ยมเลยนะครับตอนนี้นะครับเรามีตัวอย่างของมิวสิกวิดีโอเพลงเพลงนี้มาให้ได้ชมกันด้วยเป็นตัวอย่างนะครับเราไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ
อืม
ผมรู้จักกับแอนมานานหลายปีผมไม่ใช่ผู้ชายในแบบของเขา ทะเลาะกับเขามาเลย ผมนึกว่าเรื่องมันจะจบ แต่มันก็ยังไม่จบ
ก็เลิกกันแล้วให้มันจบจบไป ก็เลิกกันแล้วเรื่องเดิมไม่ต้องแคร์ มีใครจะเหงา เพราะฉันมีตัวฉันเองดูแล คนที่แพ้ก็ต้องดูแล ตัวเอง
ค่ะก็ ถ้าอยากทราบว่ามิวสิกวิดีโอตัวนี้นะเราจะได้ชมครั้งแรกที่ไหนนะติดตามข่าวๆกันให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ
แต่สำหรับวันนี้นะครับเราจะได้ฟังเพลงก็เลิกกันแล้วของพี่เบิร์ดกันที่นี่เป็นครั้งแรกด้วยและไม่ใช่เพลงนี้เพลงเดียวนะครับยังมีอีกหนึ่งเพลงครับชื่อเพลงอย่ารักกันเลยได้ฟังที่นี่ก่อนวิทยุซะอีกโอ้โห
โอเค
เอาละ โยโย พี่พี่ใส่กระจับเลยนะครับต่อยมวยเลยพี่เบิร์ดพร้อมไหมครับพร้อมจะให้พี่เบิร์ดไปเตรียมตัว
ครับ
อ่างั้นเราส่งพี่เบิร์ดไปเตรียมตัวก่อนเลยครับขอเชิญครับพี่เบิร์ดครับเอาละครับ
พอไหมพี่
เรามาฟังเพลงเพลงนี้กันนะครับก็เลิกกันแล้วจากพี่เบิร์ดธงชัยสวิสครับ บริการให้กับคุณผู้ชมแล้วถ้าค่ำคืนนี้นานาน่าดู Special ยังบริการไม่สะใจพรุ่งนี้เปิดอู่อย่างเป็นทางการนะครับธงชัยเซอร์วิสพร้อมกันทั่วประเทศครับ
วันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณพี่เบิร์ดมากที่มาให้บริการความสนุกกับเราเต็มที่ตลอดหนึ่งชั่วโมงนะและก่อนที่จะลาจากกันในค่ำคืนนี้นะคะพี่เบิร์ดก็จะมาร้องเพลงให้เราฟังอีกหนึ่งเพลงกับเพลงบอกว่าอย่าน่ารักนะคะเพราะบอกไว้ก่อนว่าไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะหลงรักเขาโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะแล้วเราก็หวังว่านะทั้งอ้อมเอ้ยทั้งอ้อมไม่ใช่อ้อม
ทั้งอ้อมทั้งอ้อม
ทั้งอ้อมทั้งพี่ไก่นะแล้วคุณผู้ชมก็คงจะหวังเหมือนกันว่าโอกาสหน้าพี่เบิร์ดคงจะมาสร้างความสนุกสนานให้กับเราอีกนะสำหรับรายการนานาน่าดูในค่ำคืนแบบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่เบิร์ดนะคะ
ขอบคุณพี่เบิร์ดครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับเดี๋ยวพี่เบิร์ดจะร้องเพลงให้ฟังครับค่ำคืนนี้ลาไปก่อนแล้วตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ